รีวิวซื้อทัวร์ไปเที่ยว hokkaido ในราคา สี่หมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท หก วัน สี่ คืน ไปเที่ยวที่ไหนกันบ้าง เริ่มวันแรกที่สนามบินนิวชิโตเซะเขาก็พาเราไปทานบุฟเฟ่ชาบูค่ะ จัดหนักจัดเต็มตั้งแต่มื้อแรกเลย จากนั้นก็พาเราไปเที่ยวโกดังอิฐแดงคาเนโมริที่เมืองฮาโกดาเตะเพื่อชมไฟยามค่ำคืนค่ะ สวยมากๆเลย ส่วนที่พักคืนแรกเราจะพักกันที่ฮาโกดาเตะรอยัลโฮเทลค่ะ และนี่ก็คือหน้าตาบุฟเฟ่อาหารเช้า ออกจากโรงแรมก็มาเที่ยวที่ศาลากลางเก่าเขตฮาโกดาเตะ เราเดินลุยหิมะไปชมวิวต่อที่เนินฮาจิมันซากะค่ะ จากนั้นทัวร์ก็พาเราไปเที่ยวสวนโกเรียวคาคุ เดินเล่นกันสักพักหนึ่งก็พาไปทานเมนูเทปันยากิเป็นมื้อเที่ยงค่ะ ทานเสร็จเราก็เดินทางไปขึ้นกระเช้าเพื่อชมวิวภูเขาไฟอุสุและภูเขาไฟโชวะ จะบอกว่าวิวข้างบนสวยมากๆเลยค่ะ เห็นวิวทะเลสาบโทยะด้วย พอลงมาข้างล่างเขาก็พาเราไปเลี้ยงคุกกี้น้องหมีค่ะ น้องหมีเชื่องมากๆเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็ไปเล่น snowmobile กันที่ Snow World โทยะ นี่เป็นครั้งแรกของพวกเราเลยนะคะ ที่เล่นกิจกรรมผจญภัยบนหิมะ และได้เห็นวิวทะเลสาบโทยะสวยๆแบบนี้ พอกลับเข้าซัปโปโรเราก็พักกันที่ เอ พี เอ Hotel and Resort ซึ่งเราจะพักกันยาวๆที่นี่ สาม คืนค่ะ เช้าวันนี้เรามาเริ่มต้นถ่ายรูปวิวสวยๆกันที่คลองโอตารุ จากนั้นไกด์ก็พาเราไปทานมื้อกลางวัน เป็นเมนูนาเบะค่ะ เมนูเด็ดก็คือปลาฮอกเกะค่ะ ทานเสร็จแล้วเราก็มาเดินชิลๆกันที่ถนนซาไกมาจิค่ะ เราก็ไม่พลาดที่จะชมโอตารุ Music Box Museum ที่นี่นะคะมีแต่กล่องดนตรีน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยค่ะ พอเดินเสร็จนะคะ แอนก็มาหาขนมกินค่ะ ซึ่งแอนก็ถูกใจขนมที่ร้านนี้มากเลยค่ะ ถึงขั้นต้องซื้อกลับไปฝากคนที่บ้าน และแอนก็ได้กินไอติมกับขนมปังท้าลมหนาวตรงนี้เลย พอตกกลางคืน ไกด์ก็ให้เรามาเดินชมเทศกาลหิมะซัปโปโรแบบอิสระค่ะ เช้าวันสุดท้ายแล้วค่ะ ก็มาเที่ยวที่เนินพระพุทธเจ้า แล้วก็มีจุดถ่ายรูปสโตนเฮนจ์นะคะ แล้วก็รวมไปถึงอุทยานโมอาย ที่นี่สวยมากๆเลยนะคะ ส่วนมื้อกลางวันก็เป็นเมนูทงคัตสึค่ะ จากนั้นไกด์ก็ให้เรามาอิสระช้อปปิ้งที่มิตซุยเอาท์เลทนะคะ และตอนเย็นก็ไปช็อปต่อที่ทานุกิโคจิ รวมไปถึงย่านซูซูกิโนะค่ะ ก็เป็นอันจบทริปเที่ยวแล้วสำหรับวันนี้ สนใจชมคลิปเต็มๆ สามารถไปติดตามได้ที่ช่อง Annergy ใน YouTube นะคะ